สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแอโรบิกเบสิก 48 จังหวะนะคะ เราจะมาสอนท่า เริ่มแรกเป็นท่าขอเป็น Grapevine L นะคะ ใช้เท้าอย่างเดียวก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใช้มือเนาะ จำท่าก่อนนะ 3 4 ไปขวาเลยค่ะ Grapevine L 1 2 3 4 5 6 7 8 ลงไปอีก 1 8 ค่ะ 2 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 3 เป็น leg curl single double ขึ้นไป 3 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 4 เป็น grapevine zigzag 4 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 5 ขอเป็น step knee turn นะคะ หน้าหลังนะ 5 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 6 เป็น lock stomp นะ 6 2 3 4 5 6 7 8 6 8 48 จังหวะค่ะ ไปซ้าย Grapevine L 1 2 3 4 5 6 7 8 ลงอีก 1 8 ค่ะ 2 2 3 4 5 6 7 8 leg curl single double ขึ้นไป 3 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 4 เป็น grapevine zigzag 4 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 5 เป็น step knee turn หน้าหลัง 5 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 6 lock stomp 5 6 7 8 ครบค่ะ เราจะลองเต้นใส่เพลงกันนะ สู้ค่ะ 4 3 2 grapevine ยังไม่ต้องใส่แขน ลง leg curl single forward double zigzag ลงไป step knee turn หน้าหลัง กลับมา lock stomp grapevine L ซ้ายขึ้น ลงล่างไป 1 8 leg curl single double ขึ้นมา grapevine zigzag ลง step knee turn หน้าหลังนะ lock stomp YL ขวาขึ้น ลงล่างไปค่ะ touch forward leg curl single ได้ double zigzag ลงไป step knee หน้าหลังไป lock stomp grapevine L ซ้ายขึ้น ลงล่างไป 1 8 leg curl forward double ด้วย grapevine zigzag ลงไป step knee turn หน้าหลัง กลับมา lock stomp YL ขึ้น ลงล่างไป Leg curl single double มา Grapevine zigzag ลงไป Step knee turn หน้าหลังไป กลับมา lock stomp Y zigzag YL ค่ะ โทษที <laughs> Touch forward leg curl single มา Zigzag Step knee turn Lock stomp YL ขึ้น ลงไป Leg curl single double มา Grapevine zigzag ลง Step knee turn หน้าหลังไป กลับมา lock stomp YL ซ้ายขึ้นมาเลยจ้ะ ลงล่างลงล่าง Leg curl single double Grapevine zigzag ลง Step knee turn กลับมา lock stomp ใส่แขนด้วยนะ รอบนี้ YL ลงไปค่ะ Leg curl single double มา Y zigzag ลง Step knee turn ไป กลับมา lock stomp YL ลงค่ะ Leg curl single double มา Grapevine zigzag ลง Step knee turn ค่ะ Lock stomp YL ลงล่างไป Leg curl single double Grapevine zigzag ลง Step knee turn ไป Lock stomp ด้านหน้าเลย YL ขึ้น ลงล่างค่ะ Leg curl single double forward Grapevine zigzag ลง โอ้ Step knee turn ไป Lock stomp YL ไปเรื่อยๆ Leg curl single double มา Grapevine L zigzag ลง Step knee turn Lock stomp YL สู้ๆค่ะทุกคน Leg curl single double มา Grapevine zigzag ลง Step knee turn หน้าหลัง กลับมา lock stomp YL ขวาอยู่ ลงลง Leg curl single double มา Grapevine zigzag Step knee turn หลัง กลับมา lock stomp YL Leg curl single double มา Grapevine zigzag ลงแล้วค่ะ Step knee turn หน้าหลังไป กลับมา lock stomp YL ลงล่างลงล่าง Leg curl single double ขึ้น ซิกแซกซิกแซก Step knee turn หน้าหลังไป Lock stomp YL Leg curl forward and double zigzag Step knee turn หน้าหลัง Lock stomp ไป YL ขึ้นสู้ค่ะ Leg curl single double ขึ้น Grapevine zigzag ลง Step knee turn หัว Lock stomp YL ซ้ายมา Leg curl single double มา Grapevine zigzag Step knee turn หน้าหลัง Lock stomp YL ขึ้น Leg curl single double มา ซิกแซกลงด้านนี้ค่ะ Step knee turn ไป Lock stomp YL ลง Leg curl single double ซิกแซกลง Step knee turn หน้าหลัง Lock stomp YL รอบสุดท้าย Leg curl single double มา Grapevine zigzag ลงซ้าย Step knee turn หลัง Lock stomp ด้านนี้ YL ซ้ายขึ้นรอบสุดท้ายค่ะ Leg curl single double ขึ้น ซิกแซกซิกแซกลงไป Step knee turn ด้านนี้ หันมา lock stomp Step charge ค่ะ ชิด
ในวันนี้
โอเค น่าจะได้ทุกคนนะคะ
จะเอายังไงดีนะหัวใจ
3 2อ่ะ heel ค่ะ
คนอย่างฉันมันคนเซอร์เซอร์พอกลัวว่าเธอจะไม่
หายใจเข้าออกลึกๆ
ใจแล้วมันไม่ผ่าน
3 2 ดันศอกลงล่างค่ะ
ไว้ข้างใน
คลิปสั้นๆนะคะ1บล็อกค่ะ คลิปนี้เป็น 48 จังหวะ
พูดกับตรงๆเลยนะเธอ
Side tap ไป
เพราะเรา
มีเวลาออกกำลังกายทุกวันนะคะ ควบคุมอาหารนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะ สุขภาพดียั่งยืนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลย 3 2 ทัดหลังไป แตะหิ้วหลัง
แต่ฉันรักจริงหลงตั้งแต่ยิงเข้ามาแต่จริงใจดูแล
3 2 สัดไว้ชิด โยกนิดหนึ่ง ขึ้นด้านบน ล็อก เปลี่ยนด้าน 3 2 ไล่มา ขาขึ้น
เก็บไว้ข้างใน จนฉันทำตัวไม่ถูกพอเธอส่ง
ไล่ลงมาค่ะ
แล้วพูดกับลูกโปรไฟล์ของเธอ
ศอกตั้งเลย
เวที่ว่าเราจะถูกสเปคใจเธอบ้างไหมถ้าบอกตรงนี้จะบอกรักเธอไปแต่จะรักฉันบ้างไหม ถ้าเธอถูกใจก็เข้าม
ส้นในขึ้นค่ะ
เดินทางไปด้วยกันจะไม่
หายใจเข้าออกลึกเลยค่ะ
ฉันนั้นไว้ใจเธอ แต่ฉันรักจริงหลงทางแต่ยิง
ด้านหลังไป
ไม่
3 2 สุดท้าย สเต็ปทัดไว้ ชิด ชิด โอเค มาร์ช มาร์ช หายใจเข้าออกลึก หายใจเข้าค่ะ ผ่อนลมออก โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอาไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย